สำหรับการหมักนะคะในปริมาณน้ำ200 ลิตรนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเตรียมน้ำตาลก่อนเลยนะคะ 10 กิโลกรัมค่ะใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็คอยชั่งตวงเรื่อยๆนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้ 10 กิโลกรัมลงไปเลยค่ะ
แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย
จากนั้นคนให้น้ำตาลละลายนะคะ จากนั้นนะคะก็ ใส่เชื้อไตรโครโดมานะคะ ลงไปเลยค่ะ 200 กรัมนะคะ ใส่เชื้อไตรโครโดมาลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ต้องคอยคนด้วยนะ
อันนี้เขาเรียกว่าการขยายเชื้อไตรโครเดอร์มา
อันนี้นะคะจะเป็นการขยายเชื้อไตรโครโดมานะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ พร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ ให้เชื้อน้ำตาลแล้วก็น้ำเนี่ยละลายเข้าด้วยกันนะคะ
ตัวมัน7 โลใช่ไหม